สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้เราก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า พาพี่น้องขึ้นเขาหาเก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้จ้า มาลุ้นไปนำกันเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ มื้อนี้สิพ้อเห็ดอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปนำกันเลยจ้านางแบบนางสาวไทยพี่น้องเอ้ยเพื่อ ที่มันผู้งามหลายให้ เห็ดผึ้งนกยูงเนาะจ้าโอ้ย มันนกผู้งามแฮง เห็นดอกเดียวจ้า ผู้ร่วมเดินทางผู้เก่าผู้เดิมละจ้า
สวัสดีครับ
ยืนเฝ้าเห็ดไว้ซั่นว่าพี่น้อง
ดอกหนึงพี่น้อง พอดีเลย
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
อืม
อันนี้เขาต้องออกมูละดอกอะไรอย่างนี้แล้ว
เนาะคือบ่ดกเนาะ
มาท่านดอกโอ้ขากระเน่าข้อขาปาดไปอีกเลย
อืม ขากันเนา ฝนตก
อีกอีก ไม่ต้องจิ้มปาดออกรถ เข้าไปกับว่าเสียบเป็นไดเนาะเห็ดผึ้งเขาดอกนี่
ถือฝนนะพี่ ดีอยู่
น้องเอ้ยมาเบิ่งหยังน้องกันเด้อบัดนี้ นกยูงจ้ะเนี่ย
โอ้พี่น้องในบ้าน
งามงาม หาดอกยามูเนี่ย
หนึ่งดอก โอ้นี่สองดอกเท่านะ
โอ้ นับเป็นดอกเดียวได้หนึ่งหัน
ได้สอง
ดอกที่สี่ที่ขั้นนับดอกนั่นพร้อม
เออ อ๋อพี่น้องสามดอกแกงอิ่มเลย
ดอกใหญ่แต่ว่าหันได้เฒ่าเด้อจ้ะ
อืมยังแก้วอยู่
วานแล้วสิบ่มีหมู่แล้วมีหมู่อยู่เด้อ วานสิพอแต่ผู้เดียวผู้เดียว
อ๋อ
หมู่เดียวเด้อจ้ะนี่
แกงอิ่มเลยพี่น้อง ว้ายังแก้วอยู่
อืม จะเบิ่งเห็ดดู
พูดอะ
เห็ดหมู่หนึ่ง เห็ดของเขา
เขาบ่เนี่ย
พอเห็นบ่อันดอกเขากันนี่
อืมโอ้
โดนกินนั่นน่ะเนาะ
กินกินเอียงกินบนบน ได้ดอกดีอยู่พี่น้อง
เห็นบ่กิน
น้ำมันนั่นบ่เห็นเนาะ บ้านไงดิ
ตาบ่ดี ดอกเขาก็มีอยู่เด้อล่ะ เลยเลยโอ้
เถาหรือบ่เถาเลย โอ้
บ่ทันเฒ่าดอก
บ้านเถาเลยเนาะ
มัวแล้วงามงามเปิ้นเวินอยู่
พูดอะ พี่น้อง
หมู่เดียวกันนี่ละ ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะเบิ่งดิล่ะเป็นจังได
นี่เป็นไงเนาะพี่น้องเบิ่งกันเด้อโอ้ดีอยู่ จะได้
มึง
อืมใส่ละขา
หาขาไหม
ขาเพิ่นไปใส่ละ
โมโหกัน
เห็นแต่ดอกพี่น้อง เออ
ส่งเขาอีกแล้วจ้า งามด้วยล่ะ
อืมดอกงามดิ ได้บ่น้อ โอ้
ใส่คือเก่า
โอ้ได้อยู่
ลิ้นเนาะ
แกงได้อยู่
มันบ่ตกแห้งแต่มันตกลิ้นลิ้นนั่นเศร้านั่นเย็นพี่น้องเอ้ย
อืมได้บ่นะ แกงได้อยู่แกง
ผู้เฒ่าแก่
โอ้ยมื้อนี้ได้ไงเลย
เต็มกระตา
ยังไงเลย
ขอบว่าดอกไง
ก็ดีได้ล่ะป่ะดอกนึงพี่น้อง นกยุงแหละ
สองดอก
อืม
งาม
นี่ว่าไฟใหม่ก็ยังออกเยอะเนาะ
สวยงามสวยงาม
เปียด โอ้โห
เอาอีกแล้วจ้า นี่เห็ดผึ้งเขาหน่อยบ่
แม่นบ่
โอ้ยเห็ดผึ้งเขานี่ละ
อืม โอ้เปื่อยเลยนี่เอาดอกนี้ดีกว่า งามดิ
เสียดายดอกบ่ได้จ้ะ นี่เป็นเห็ดผึ้งเทียน ถ้าดอกแบบนี้แซ่บจัง ตุ่มเลย เห็ดผึ้งเขาหน่อย พอนกยุงมาสั่นว่า
จักยังกินเพิ่นเก็บเบิดพี่น้องบ่
โอ้
เนี่ยกินขู่ออกยาวๆเลย
อืมดอกงามอยู่ อันนี้ดอกบานเนาะ
โอ้ดอกนี่อะไรยืนบ่อยู่เลยสิ อืม โอ้
โอ้เพิ่นก็บ่เปิดเชือกออกให้
แกงได้อยู่ดอก
เออ
โอ้ดีอยู่
อลังการอีหลี
พี่น้องมาเบิ่งเด้อบาดนะ สามดอกก็ว่ามันแกงอิ่มแหละ
หม้อแกงหนึ่งแล้วเนี่ย
ติดคอเพชรเด้
สาธุทุทุทุ
ว่าคัดนะ คอเพชรขึ้นเลย
ปวดพุงบักโม่เห็ด
เบิ่งพี่น้องเอ้ยบาดนะ
ปาดเลยปาดเลยไม่ต้องดึงขึ้นดอกอืมเอาหน่อยหันละ นั่นละ
จ้ะละ สามดอกพี่น้อง ว้ากำลังเก่ง
ปีนขึ้นดูล่ะอืม
บ่เท่า
เอาใส่หนาคนมึงดูใหญ่กว่าหนาคนบ่ สองอันนี้จักเป็นจังไดปาดเลยจวด นั่น
อืม โอ้ยไปแล้วพี่น้อง
โอ้ ไหว พูนน่ะจ้าดอกงามยังครับ
โอ้ดอกนึงอีกดอกนึง
อีก พูน สวยงามมากเลย
โอ้ย เอา
แต่จังสี่ไข่แน่เนาะ
เนาะ
ดอกเถานี่ก็เสียมละบัดนี้พี่น้อง เห็ดนาแหล่ใหญ่จ้ะ อุ้ย งามงามเลย เห็ดเพิงแดง ถือฝนนะพี่น้อง เห็ดตะไคร้ ถือฝน เอาไปป่นนะจ้ะ ตำเจียว ปาดสั่นกันอยู่ มึงดูเห็ดเผึ่งเขาข้างนกนี่
นกยุงอืมท้องคือแดง
อืมนกนี่อีหลีจังสี่ละมองเนี่ย
ท้อง ดิ
เอ๊ะ
อืม นี่เป็นซากพี่น้อง
จังซี่ ดอกงามมีแต่โอ้
เลี้ยง เห็ดตะไคร้พี่น้องโอ้ ตามต้นไม้
ดอกตูมงามๆ พี่น้องเอ้ยดอกตูมตูมงามงาม นี่ ดอกบักงามหนึ่งพอบ่เขียนว่าเห็นพี่น้องย่างอยู่นี่จนปลา
โอ้ยกระย่างไม่เนี่ยพี่น้องบ่เห็นแหม
ดับ โอ้เพิ่นละงามกระดอยยังบ่เห็นเพิ่นอยู่ เบิ่ง อุ้ยเหยียบ เหยียบฉันทำไม
โอ้บ่เห็นเนาะ <laughs> เฒ่าแล้ว
โอ้
เฒ่าอะไร โอ้ยน้ำ
หวังว่าสิได้เห็ดอันนี้ล่ะ สวยงามเลย โอ้ยอันขาเน่า เขียนตาหมู่เขาจงไว้พุ่นละ ดอกดอกน้อยๆมันมีเบิดมึงดูเฒ่าบ่
จังหวะ โอ้บ่เฒ่าได้ดีอยู่เนี่ย
ดีก็เอาแกงได้
โอ้ขาเหนียวแท้ถึงก็สิบอก
โอ้ยแซ่บเด้
นี่
แกงละเหลือง อันเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ะ กลับบ้านพี่น้อง เบิ่งยอดเห็ดเนาะที่ได้ที่มัน เห็ดก็จะออกจังไดดอกเนาะจ้า ออก ห่างห่างอยู่ ก็เริ่ม สิเฒ่าละหลาย ดอกตูมก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดแล้วเนาะจ้า ห่างแน่อยู่ ถ้ารุ่นถ้าตามกันเบิ่งจ้าว่า อิหยังสิออกในรอบต่อไปเนาะ ยอดเห็ดที่ได้ที่มันก็เต็มกระตาแล้วจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดผึ่งเนาะจ้าเห็ดผึ่งนกยูง เห็ดผึ่งเขาก็สิ ได้แน่ แต่ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดผึ่งนกยูงเนาะจ้า ข้าวพี่น้องฝนสิตกห้ามมืดเขามืดเขาแล้ว เล่นอยู่บัดมือจ้ามือเนี่ยฝน จักตกแบบใดบุ
บ่เห็นแดดเลย
ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอน แต่ว่าหากตกเบิดมือ บ่ได้พ้อแดดนะจ้า ยอดเห็ดที่ได้ที่มันเต็มตาแล้วจ้าพี่น้องแต่ว่าย่างไก่แน่อยู่เด้อ กว่าสิพ้อแต่ละดอก ก็สิยังบ่ออกดกบ่ออกบุ่มหรอกจ้า เดี๋ยวยัง เห็ดก็ยังออกบ่หลายออกบ่บุ่ม ออก ห่างๆย่างจนเมื่อยพุ่นละจ้าจังพ้อจังได้ ผู้ใดบ่ฮู้จักจุดบ่ฮู้จักหมายก็ บ่ได้ดอกจ้า ก็อย่าว่าเฮาตั๋วเด้อล่ะ บ่ได้ตั๋วเด้อจ้า เก็บอีหลีเก็บซุมื้อนี่ล่ะ แต่ว่ามันออกห่างแน่ คนฮู้โคกฮู้หม้องออกเท่านั้นล่ะจ้าจังได้ ได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเฮาสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลากลับบ้านละจ้า ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งสรุปทั้งยางพี่น้องเฝ้า